เฮ็ดยังพี่ พี่ เฮ็ดยัง ฮะ เอาเฮ็ดยังอ่ะ ฮะ เขากลาง มันเป็นยังไงมาอย่างไร ฮะ
มันดัง
มันดัง เอ้ยเอ้ย เอาคือเอามาคันนี้คือเอามา เป็นยังไงมาอย่างไร
เมื่อมันบ่ได้
มันเป็นยังไง
ช่วยบ้านเพิ่นยาก เขาในหมู่บ้านช่วยบ้านแคบ
บ้านมันแคบ
แคบมาเร็วขันหน่อยไป
โอ้โห โอ้หมักนอนใต้ท้องรถเนาะเจ้ามันเย็นบ่
โอ้โห
ฮะ
บ่เป็นหมาเลย
เออ เอาอ่ะ เปิดขายใหม่คันนี้นะศรีสะเกษกันทละ กันทละลาลักนะฮะ รถบัสสิบเอ็ดเมตรครึ่ง นะตัวนี้สิบเมตรครึ่งหรือสิบเอ็ดเมตรนี่แหละนะมันยาวเกินไปนะลูกค้าก็เลย คันที่ผมเอาไป ให้หัวหน้าสอนนะขับไปส่งคันแอร์นะ คันนี้ก็ขับมาจอดเหมือนเดิมเอาเปิดขายใหม่อีกรอบนึงนะฮะคันนี้เป็นรถอิสรพงษ์นะฮะเป็นรถมาจากกันทละ ไม่โมแมน มาจากบ้านไหนแล้วนาคู บ้านภูเงินนะฮะ อยู่อำเภอนู่นแหละนะฮะทางกันทละนะ คันนี้ก็เปิดขายอีกรอบนึงนะฮะลูกค้าซื้อ ไม่ได้มาดูรถก็เลยขับไปส่งนะฮะลูกค้าบอกว่ามันยาวเกินไปนะฮะก็เลยเข้าซอยไม่ได้ก็เลยเอาคันเล็กไปเป็นเป็นรถแอร์คันนั้นนะ คันนี้ก็เป็นเครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี นะฮะปั๊มลมเบรกเทฟฟี่หกเกียร์มั้งตัวนี้นะ นะกลับมาก็มาจอดขายเหมือนเดิมคันนี้นะฮะมันยาวเกินไปเอา ใครถามหาอยู่คันนี้ <laughs> หลายคนนะฮะถามหาว่าเสียดายนะมีหลายคนนะครับคอมเมนต์มาทาง YouTube หรือเพจนี่แหละมันผมไม่แน่ใจว่า เสียดายเหลือเกินขายไปแล้วนะครับเอาทีนี้ ขายต่อขายอีกขายใหม่นะครับคันนี้ นะเบอร์สามเอ็ดไปดู ก่อนนะฮะเป็นเครื่องหน้า เป็นยาง ยางใหญ่นะตัวนี้เป็นยางเก้าร้อยนะครับ นี่ฮะเรือรถแจ้งจอดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ดูหน้าก่อน นี่ครับ หน้าตา ภาษีแจ้งจอดไว้นะฮะเป็นรถหนึ่งศูนย์เดิมทีนะ คือลูกค้า เป็นรถหนึ่งศูนย์ก็จริงนะครับแต่เราแจ้งจอดไว้แล้วเราก็ต้อง ไป โอนนะฮะไปโอนเป็นสามศูนย์ก็ได้สี่ศูนย์ห้าศูนย์สิบศูนย์ก็ว่ากันไปนะ นี่ฮะตรงนี้จะเป็น เครื่องนะฮะเครื่องหน้า นี่ ภายในเป็นรถพัดลม นะฮะมีมิกมีอะไรนะฮะรถ ขับได้สบายอยู่ นี่ เป็นเบาะสองสอง เป็นเบาะสองสองแต่ไม่ได้แยกนะเนี่ยนั่งได้อยู่สามคนอยู่นะเด็กเล็กนะฮะ ที่ใครจะไปวิ่งนักเรียน ถ้าถามที่นั่งก็ อยู่ประมาณ สองสี่หกแปดสิบ สิบสองสิบสี่สิบหก สิบแปด ยี่สิบ สองสี่หกแปดสิบ อ่าก็ประมาณสามสิบ สามสิบ สามสิบสี่สามสิบหก ประมาณสามสิบหกสามสิบแปดที่นั่งนะตัวนี้นะฮะ เป็นรถพัดลม สิบเมตรครึ่งหรือสิบเอ็ดเมตรครึ่งเนี่ยผมจำไม่ได้นะคันนี้นะเพราะอยู่ราวๆประมาณสิบ ไม่ต่ำกว่าสิบ เมตรครึ่งนะไม่ต่ำกว่าสิบเมตรครึ่งตัวนี้ เป็นรถพัดลมนะฮะข้างหลังก็จะเป็น ซี โฟร์ ซี โฟร์ เล็กนะฮะโซฟาเล็กนี่ นะนั่งได้เยอะนะฮะ นี่ฮะ รถใช้งานได้ทุกวันนะฮะมีลำโพงมีเครื่องเสียงมี อันนี้แต่ไม่รู้ว่ามันดีไหมนี่ มีไฟ ไม่รู้มันใช้งานได้ไหมมันจอดนาน นะซื้อมานานแล้วนะฮะพื้นก็ แยกๆหน่อยเพราะว่าตัวถังตัวนี้เขาทำมาใหม่นะฮะ ไม่ใช่ไม้สมัยเก่านะฮะถ้าไม้สมัยเก่านี่รถเก่าๆนี่ไม้จะไม่ห่างกันอย่างนี้เลยนะชิด เลยนะ อันนี้จะเป็นไม้ใหม่พอมันเก่าไปมันแห้งมันก็หดนะฮะ มันก็เลยทำให้ห่างกันนิดนึงนะเนี่ย เอา ขายเปิดขายใหม่รถพัดลม นะฮะ รถพัดลมเครื่อง เอช โอ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าแรง นี่ รับงานรับงานครับพอ วิ่งได้อยู่นะฮะ วิ่งได้อยู่แล้ว แบตเตอรี่ไม่มีแล้วนะฮะ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่มีแบตเตอรี่ ดีๆไม่ค่อยมีละ นี่ คือรถก็พร้อมใช้นะครับพร้อมใช้รถ ลูกค้าเอาไปก็ ว่ามันยาวมันเข้าซอยยากนะครับ ก็เลยขอเปลี่ยนนะฮะเป็นสีส้ม แดงแป๊ดเลยสีส้มออกแดงๆนะฮะ นี่ เนี่ยมีเก็บของด้วย ทางนั้นก็จะ ใหญ่หน่อยฝั่งนี้นะ เก็บหรือเปิดนอนนะฮะโอ้ฝั่งนี้จะเป็นเก๊นอน เปิดนะฮะใหญ่เอ้า เปิดยากหน่อยมือเดียว สวยนะทรงนี้นะฮะ เอาเปิดขายใหม่อีกรอบนะฮะรถบัสก็มีหลายคันนะฮะเลือก มาเลือกเลยนะฮะแต่พ่อค้าก็โทรมาหาผมอยู่ นะขอแบ่งไปตัดนะครับผมเอาจับมาสูงแล้วนะ รถบัสจะ แบ่งก็ยากๆหน่อยนะครับพ่อค้านะฮะ รถกระบะก็พอมีนะรถกระบะนี่ฮะรถตู้ ฮะนี่ฮะเออแวนนิสสันเออแวนเครื่องสามพันของผมมีอยู่นะ คันหนึ่งได้มาใหม่อยู่ห้วยพึ่ง แล้วก็บิ๊กเอ็มแคปนะฮะทีดีสองเจ็ด ก็มีอยู่คันหนึ่งเข้ามาใหม่อยู่ห้วยพึ่งเดี๋ยวค่อยกลับบ้านไปเดี๋ยวค่อยมาไล่ นะฮะว่า มีคันไหนบ้างนะเดี๋ยวไปอัปเดตที่ห้วยพึ่งนะมีเข้ามาอยู่สามคัน อาทิตย์นี้ นี่ฮะ อ๋อก็ ใครจะขายรถก็ add ไลน์มานะฮะ add ไลน์มานะฮะทักเบอร์มาศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ สาม
สามวันแล้วครับห้องน้ำ
นะ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่ง นะฮะ
ห้องน้ำ ทาสีสามวันแล้วครับ ไม่ได้ถึงไหนเลย
ฝากกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่กดแชร์นะฮะทางเพจเพจนะครับเพื่อว่า เพิ่งทำใหม่นะฮะทำใหม่เพิ่งได้ สามสี่ เดือนเอง นะฮะผู้ติดตามก็แค่หลักหมื่นนะหมื่นสี่หมื่นกว่าคนนะ ฝากกดแชร์ด้วยครับผม